สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ก็มาเจอกันช่วงเย็นๆครับผม ตอนนี้บรรยากาศที่เถียงนาบ่าวรันนี่เต็มไปด้วยน้ำนะครับบ่าวรันนี่ได้ใส่ตาข่ายไว้ตั้งแต่ช่วง ช่วงบ่ายเนาะ
แมน
เดี๋ยวมาลุ้นปลากันครับผมน้ำท่วมทั้งทีก็ต้องคว้าโอกาสไว้เด้ ใส่เบ็ดใส่ตาข่าย ใส่ทุกอย่างที่ได้ปลาวันนี้นะ
แมนจ้า
ตอนนี้ก็เวลาประมาณกำลังจะสี่โมงเย็นไปลุ้นปลากันครับผมบรรยากาศตอนนี้ครับผม น้ำก็ขึ้นสูงเรื่อยๆ
แมน
เพราะว่าฝนก็เพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้ก็ตกหนักมากนะประมาณยี่สิบนาที บ่าวรันนี่ใส่ตาข่ายไว้ประมาณสามอันครับผม เอาลุ้นกันว่าจะได้ปลาเยอะแค่ไหนอาจารย์เติงก็ นู่นครับผม นอนรอเก็บปลาอยู่ อาจารย์เติงก็ไม่เคยเห็นน้ำท่วมนี่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งหรือสองครั้งที่น้ำท่วมหลังเทียนาบ่าวรันนี่
โอ้ จ้า
น้ำท่วมทุกครั้งก็บรรยากาศดีทุกครั้งนะครับผมนี่ บรรยากาศสดชื่นวันนี้ไม่เห็นแสงแดดเลยจนถึงค่ำนะครับ
อากาศหนาวได้มื้อนี้นะ
เย็น
แมน
ประมาณยี่สิบห้าองศาถึงไหม
สาวตาดำสิได้ไปหาหล่อซื้อเสื้อแขนยาวแล้วล่ะบ่นี่
บอก <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ไปใครจะลงด้วย
ใครสิไปนำอีพ่อ
เมื่อวานนี้ตองแต่งนะไปดูตะข่ายด้วย
ไปแล้วไหมไปนำอีพ่อแล้วไหม
ไปน้ำบ่ตองแต่ง
กัดอีแม่เห็นหยังนี่
นี่ไปไปดูน้ำหน่อย น้ำขึ้นหรือเปล่าฝนตกเมื่อกี้นะครับผม โอ้ ที่จริงน้ำขึ้นสูงมากนะครับ ต้นข้าวเราก็ สูงเช่นกันเด้
บอลนี่ มองบอลนี่คืออยู่สูงแท้ล่ะ
บ่
ไม่
อ้าวใครยกขึ้นมานี่
บอลนี่ล่ะ
โอ้ใครยกตะข่ายขึ้นมาปะนี่
โอ้ยน้ำท่วมเบิดแถวนี้
เรียบร้อยเลยครับผมพูดคอฟฟี่ที่ลงไปน้ำหมดอ่ะ
มีหยังบัดนี้พากันลงมาหยังลูก
โอ้ เพื่อนบอกหุ่นจักว่าน้ำท่วมไหมนะ ไป วันนี้ใส่ไว้สามอันนะครับอันนึงก็ตรงนี้ไปถึงตรงนั้นนะส่วนอีกสองอันอยู่โน่นนะครับใส่ลงไปจนถึง พุ่นละต้นยูคาพุ่นละ
ป๊าดคือไปไกลแท้ล่ะ
<laughs> เมื่อวานใส่แค่อันเดียว วันนี้น้ำขึ้นสูงมาเลยนี่ก็เลยใส่ไว้สามอันเลย ไป ลงดูตะข่ายแล้วครับผม โอ้ยน้ำน่าจะเย็นแล้วก็ ลึกด้วยแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะ ยังไม่มีที่ท่าว่าน้ำจะลดลงเลยนะครับ นี่เห็นปลาแล้วครับผมประมาณ สี่ห้าตัวนะครับโน่น โอ้ยปลาตัวใหญ่เด้อนะครับอันนี้เป็นมองสี่เซนนะ ปลาก็ไซส์สี่เซนนะครับนู่น น่าจะเกินสิบตัวนะดังนี้ น้ำลึกมากครับผม โอ้โห ด้านล่างยิ่งลึกนะครับ ทุ่งนาตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำนะครับ โอ้โห น้ำลึกลงเรื่อยๆนะครับ บอลนี้ใส่ตาข่ายไว้อยู่นู่นครับผม นู่นนะครับต้นยูคาพุ่นละหมานปลาอยู่บ่นอ โอ้โหปลาช่อนครับผม คุณนะ โอ้โหปลาเยอะมาก เดี๋ยวไปเก็บตาข่ายจากนู่นขึ้นมานะครับ ตาข่ายอันนึงก็ยาวมากนะครับ จากเสานี้จนสุดนู่นนะ อันนี้ใส่ไว้สองตาข่ายนะครับ มีปลาอยู่บ่เนาะตรงนี้น้ำลึกนะครับประมาณเมตรกว่าๆ อู้เห็นปลาอยู่นะนู่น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  ปลาเยอะอยู่ครับผม อันนี้ปลาช่อน น้ำลึกปลาไม่ค่อยถูกนะครับส่วนมากจะถูกตรง น้ำประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมานิดนึง ลึกที่สุดนะครับตรงนี้นะ ถ้าเป็นปีก่อนๆนะน้ำประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำยังไม่มาแรงมากนะครับ ถ้าหนักสุดก็คือน้ำประมาณนี้นะตรงนี้นะ โอ้ย ปลาครับผม ตุ้ยเรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้น้ำลึกนะครับตรงนี้ ลึกสุดๆโอ้ย น้ำเย็นมาก โอ้โหมีแต่หญ้านะครับ อุ้ยหญ้าเยอะมาก ไป เดี๋ยวเก็บกลับครับผมทีนี้ ใส่ขึ้นไปถึงโน่นนะครับ ประมาณเกือบสองร้อยเมตรพุ่นละ อ่ะลุ้นกันครับผม จะได้ปลาพอย่างอยู่บ่ นี่ส่วนมากตรงที่น้ำลึกไม่ค่อยโดนปลานะครับ ส่วนมากปลาจะอยู่ประมาณโน้นนะ อยู่น้ำตื้นนะครับ นี่น้ำลึกไม่มีสักตัว ทุกๆปีครับผมกิจกรรมของบ่าวรันนี่นะ <laughs> ใส่ตะข่ายดักปลานะครับ นี่ใส่อยู่ทุ่งนาหมานนะครับผม อยู่อ่างเก็บน้ำบ่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคู่แข่งเยอะ บริเวณแถวนี้นี่มีแต่บ่าวรันนี่คนเดียวนะครับที่ใส่ เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่กล้ามาใส่นะครับเพราะว่าเป็น ทุ่งนาของญาติพี่น้องกันเนาะ ถ้าไม่ใช่ญาติเขาเขาเจ้าก็ไม่ไม่กล้ามาใส่นะครับ นี่ตรงนี้น้ำตื้นครับผม ปลาจะถูกเยอะมากนะครับอันนี้น้ำประมาณ เลยหัวเข่าขึ้นมานิดนึงนะนี่ปลาครับผม โอ้โห ปลาชอบน้ำตื้นนะครับ นี่ปลาหมอครับผม สองตัว เอามันมัน พอได้อยู่เด้อนะครับนี่นี่นี่ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง โอ้บ่ค่อยหมานตัวนี้ ตัวบนน่าจะหมานกว่านี้นะครับเพราะว่าน้ำตื้นฝั่งนู้น ตรงนี้น้ำลึก ไม่มีปลาดุกนะครับถ้าปลาดุกนี่เราต้อง อ่าใส่ช่วงหัวค่ำนะ ไปหาพรุ่งนี้เช้า อันนี้บอลนี่ใส่ตอนเที่ยงนะครับนี่นะ ประมาณกินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมาใส่นะ นี่ อุ้ยปลาเยอะเลยนะครับ โอ้อันนี้ปลาตะเพียนครับผมหรือว่าปลาปากนะนี่ เป็นคู่เลย อ้าวเสร็จเรียบร้อยอันนึงครับผม เอ๊ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ ไปอันที่สองต่อทีนี้ โอ้โหอันที่สองครับผมมีแต่หญ้านะ อุ้ย มีแต่เศษไม้ใบหญ้านะครับหมานอยู่บนเนาะอันนี้ ยังไม่เห็นปลาสักตัว โอ้โหช่วงนี้ครับผมมีแต่ปลานะ นี่โอ้โหเป็นแถวเลยนะ โอ้โหปลาเยอะมากนะครับ อันนี้ปลาช่อน อันนี้ปลาหมอครับผมนี่ โอ้โหสี่ห้าตัว มานมากตรงนี้ น้ำประมาณ หัวเข่าครับผมนี่ ปลาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลาไซส์ประมาณสามเซนนะครับโอ้ยพุ่นนะ โอ้โห นี่ครับผมสี่ห้าตัว นู่นเลยนะ โอ้โหปลาหมอตัวนี้ตัวบักใหญ่นะครับ โอ้ปิ้งแซ่บไฮเดอร์นะครับนี่นะไซส์ประมาณนี้นะ นี่ โอ้โหตัวบักใหญ่ คักเลยนะครับแบบนี้ โอ้โหอันนี้สามสี่ตัวนะครับติดกันเลยนี่ โอ้ยหมานจริงๆครับผมนี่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  หมานมาก โอ้ย จนหนักเลยครับตอนนี้ คุณนะอุ้ยปลาดุกปลาดุกครับผม ปลาดุกปลาดุก โอ้นึกว่าจะไม่โดนนะครับผมปลาดุก อุ้ยไซส์กำลังดีครับผม นี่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  โอ้โหไซส์ประมาณนี้เลยนะ พอดีเจียวนะครับ อุ้ยหมานมากเลย ไม่คิดว่าจะหมานขนาดนี้นะครับ พูดนะครับปลา อันที่สามครับผมหมานอยู่บ่อันนี้ อันนี้ใส่ใกล้เถียงนาเลยนะครับนี่นะ ใส่จนถึงกระท่อมหลังเถียงนาบรินี่เลยนะ เอาหมานอยู่บ่ อันนี้น้ำตื้นมากนะครับ อยู่ใต้หัวเข่านิดนึงน้ำไม่ลึกอันนี้นะ ตื้นมากนะครับ แต่ก็มีปลาอยู่นะ เอาลุ้นกัน ไฮ้หมานอยู่บ่ อ้าวไม่เห็นปลาเลยครับผมโอ้ยนั่นนั่นนั่น หนึ่งตัวครับผมหนึ่งตัว อันที่สามก็หมานอยู่เด้อ นู่นนู่นปลาปากปลาปาก ปลาปากครับผม
แงง ไปนำอีพ่อบอ ป้า พากันมาขึ้นเถียงเต็มเถียงเลยนี่กันยันสิใหญ่เบิง ขึ้นฮอดหัวอีแม่ตุยมาแต่สายตองแต่งบ่แม่นลอยไปหาอีพ่อบ่กระโตเปียกนี่หึ โอ้ ว่าบ่ฟังความบ่ เบิ่งแน่น้องเลียออกหายเลยหัน ลูกก็เป็นคนลงน้ำ ขึ้นมาแต่น้ำและแม่น้องแล้วก็เลียออกให้เลยหันความมันดื้อตองแต่งความมันอยากไปน้ำอีพ่อนะ อีแม่บอกแล้วอย่าไปน้ำมันเลิกโอ้ยตองแต่งเอ้ย โอ้ยมาฮอดพี่แล้วจ้าเป็นไดหมานบ่
บ่ค่อยหมานเลยครับผม
ป้า พลละปลาเนาะเบาละนี่เนาะโอ
เป็นไงเป็นไง
้ย เบิ่งจ้ามีแต่ปูปลาหน้าน้ำเบิ่งผู้เต็มเลย
บ่ค่อยหมานปันใดครับผมบ่ค่อยหมานบ่ค่อยหมานเป็นไงพูดนะ
อื ม
พูน
สุดยอดจ้าหมานสุดๆเลยเบิ่ง
สุดยอดอะไร อันนี้ไม่ค่อยถูกเลยนี่ถ้าเป็นปีที่แล้วนะโอ้โหหลายกว่านี้อีกปลานะ
ป้า
แม่นปีนี้ถือว่าปลาเนี่ย ได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วนะ
โอ
ปีที่แล้วใส่โอ้โห
้
ให้พ่อกับแม่เมาออกช่วย
<laughs>
ไปถือว่าพออยู่พอกินครับผมอาจารย์เติงกลับแล้วบ่
กาย กลับเรียบร้อย
อ้าวอุตส่าห์บอกว่าอาจารย์เติงรอปลากลับไปปิ้งคนเด้อมา กลับแล้วไปเอาปลาออกทีนี้แม่ล่ะ
แม่ไปพูนข้างสวนพุนละจ้า
อ๋อไปวัวเขาคอกบ่ โอ้ยปลาเนาะ โอ้ข้าวสุกพอดีเนาะ หาที่ใส่ปลาก่อน
จ้าหาวเลย
โอ้ อ่านึ่งข้าวเยอะเถอะเนาะ
นึ่งข้าวหลายเด้ช่วงนี้นะกินข้าวแซ่บเด้อเพราะว่ามีปลาเด้
ลูกๆกับหกตัวเนาะเอ้ยห้าตัวสิเหลือห้าแล้วนะครับ เพนด้าไปอยู่ที่อื่นแล้ว
เพนด้าก็อยู่น้ำฮ้าวนี่แหละจ้า
ไอ้คอฟฟี่ฝนตกนอนทั้งวันเนาะคอฟฟี่เนาะ เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้คักหลายเนาะคอฟฟี่เนาะ หากระตื่นนะครับนี่นะ นอนทั้งวันนะครับ เป็นหมาขี้ค้านแล้วคอฟฟี่นะ เฮ้ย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  มาเก็บปลาเร็ว มาเก็บปลาเร็ว ปลาหยอกกันเนาะอีกเนาะ สามแม่ลูกนี่เนาะพูน <laughs> เล่นด้วยกันเถอะเด้อนี่นะพูน พูน หยอกล้อกันเถอะเด้อนะน้องแต่ง เฮ้ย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 เนี่ย พลโยกเดี๋ยวสูงให้เนาะ คุณนะ
จ้ะ
เอาเอาออกเลย
บอกแล้วนี่มาเอาออกซอยสาวตาดำเลยจักหญ้าจักปลาปนเปื้อกันไปเบิด
สาวตาดำนี่เนี่ยเป็นคนบอกให้บอลนี่ใส่ตาข่ายสามอันนะครับผม
โอ้ย
บอลนี่บอกใส่อันเดียวก็พอนะครับ
สาวตาดำกะสะออนปลาจ้าแหงเห็นผัดแหงอยากเก็บเด้
<laughs> บอก เมื่อกี้โทรบอกอาจารย์เติงเรียบร้อย บอกให้ออกมาปลดปลาช่วยหน่อยเอาปลาไปปิ้งด้วยว่ะ ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่านะครับผม อาจารย์เติงไม่คิดว่าจะได้ปลาเยอะขนาดนี้ดิ
แม่น
เมื่อวานก็ประมาณสิบกว่าตัวเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้า
อาจารย์เติงก็ออกช่วยนะครับเมื่อวาน ได้นิดเดียว วันนี้โอ้โหเยอะเลยเอา จัดการเลยเดี๋ยวค่ำ
มื้อนี้สาวตาดำขอปิดแล้วเอาขึ้นไปส่งคุณย่าเนี่ยเด้อบ่าวละนี่เด้อ
บอ ไปฝากป้าบอ
แม่น
โอเคไปฝากญาติๆเลย กินไม่หมดแน่นอนนะครับ โอ้อาจารย์เติงมาพอดี มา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 
น้อยน้อย
ตองแตง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
มาทุกวันกันยังเห่าเนาะ
บ่จื้อบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืมอาจารย์เติงมาวันละสามรอบโห เอาออกเลยนี่
เสียสัตว์
โอ้ย
โอ้
บอกคิดว่าจะหมานขนาดนี้ครับผม คุณนะ อาจารย์เติงเซียนเอาปลาออกเด้อนะครับ โอ้ย
โอ้ได้การแล้วจ้ะ
เป็นไง มื้ออื่นใส่อีก
งั้นอื่น
เก็บเสร็จก็ใส่อีกแล้วนี่ แต่ไม่รู้จะทันใส่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวค่ำได้นี่
เพื่อสิแล้วก็บ่แม่นของง่ายเพื่อเอาขี้หญ้าขี้ยูออกอีก
<laughs> มืดแป๊บเดียวนะครับ เมื่อวานเมื่อวานก็ใส่ตะข่าย จนมืดนะครับจนใช้แบตเตอรี่ใส่เมื่อวานนะ โอ้ยพอจะออกได้แต่ละตัวเด้หมานเทเด้อช่วงนี้นะ ใส่คนเดียวเนาะหมานสุดๆบ่มีชาวบ้านมาแย่งเลยนะครับ
<laughs>
ปกติใส่ที่อื่นเนี่ยโอ้บ่ทันชาวบ้านเด้ออ้วนเนาะปลาเนาะ
แม่นจ้า
ออกจนบ่ได้ไหมติดเลยนี่ปลาหมอในตัวบักใหญ่นี่ปิ้งแซ่บคืออย่างนี้
เดี๋ยวสาวตาดำใจขี้เหงื่อออกให้ก่อน
โอ้โหอันนั้นน่ะ
<laughs>
โอ้พิลึกอะไร
เต็มเพราะว่าใส่น้ำคันนาเด้คันนากะโหกหกซ้ำบ่น้ำพัดเขาเจ้าตัดหญ้าไว้อีก
อืมเป็นช่วงที่เขาเจ้าตัดหญ้าพอดีเศษหญ้ามันก็เลยเข้าตาข่ายจนหมดเอ้าปลาตัวหนึ่งก็ยังบ่ได้เลยบัดนี้นะไซส์ปลามันใหญ่กว่าตาข่ายก็เลยออกยากโอ้ยแต่แล้วเอามีปลาดุกอยู่ตัวหนึ่งนะได้ปลาดุกเสยมาแม่เอาปลาออกช่วยหน่อย
รอบนี้แห้งหลายเด้อแม่เด้อ
<laughs> หลายกว่าเมื่อวานสามเท่าเมื่อวานนี้บ่ค่อยหมานปานใดเมื่อวานนี้
ป้าน่ะสาวตาดำบอกว่าค่ำจักหน่อยจังยามว่าซั่นเด้
เดี๋ยวปลามันเน่าเดี๋ยว
<laughs>
อยากได้ปลาสดๆประมาณสามชั่วโมงดูครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เลยไปสี่ชั่วโมงเนาะ
แม่น
ตุยเลยปลานะครับบ่สดเลยเอาเก็บอย่างเดียวมาแม่มา กลับบ้านค่ำได้นี่ <laughs>
เมื่อยเลย
เมื่อยบ่อุ้ยโดนแต่ปลาเข่งเนาะ
มีแต่ปลาเข็งปลาที่เอาออกแต่มองยากยาก
เอาออกยากที่สุดได้ปลาเข่งนี่
เพราะว่ามันมีอันเกล็ดมีขี้มันนะจับจักหน่อยก็บ่ได้ติ้งปึ๊บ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  <laughs>
ยากกว่าปลาดุกพุ่นเด้อปลาเข่งนะ
แล้วก็สิไปเฮ็ดกินแบบนี้
เอ๊ะกินอย่างแม่
ปูกระปู
อ่อมปูนาบ่
สิบ่อายกว่าเก่า
ปลาแม่จะอ่อมปูนาจ้ะเราล่ะ
สาวตาดำบ่ทรงอยากกินข้าวแต่น้อมื้อนี้
<laughs> กินปลาทุกวัน
กินปลา มีแต่ปลาปลาปลาตั้งแต่มื้อยกสะดุ้งกับแม่พู
นี่ ปลาเข่งนี่ตัวใหญ่ๆนี่
เออ
สาวตาดำถามแม่ว่าแม่ไปอีกอยู่บ่ยกปลาซิวมื้อนี้ฮือว่ะ
<laughs> อิ่มเรียบร้อยกินแต่ปลากระเบื่อปลาอืมออกยากเนาะอันนี้เนาะโอ้ยติดคักปลาหยังพ่อได้สะ
ไปหยังมาบ่
ไปฟูกงัวบ่
งัวใช้งัวไข่แม่มา
ป้าไปสิออกได้เนาะ มาเสร็จเรียบร้อยครับผมสรุปยอด
โอ้โห
โอ้โหครึ่งกระชามใหญ่ๆเลยนะ
แมน
เอาจัดเลย จะแบ่งให้ใครบ้างจัดเลย
สาวตาดำบูฮูแนวสีปันเดสาวตาดำใช่อาจารย์เติงเลือกเอาเองอยากได้โตดิบโตสุกอยากได้โตยังดิ้นบอดิ้นก็เลือกเอาเองจ้า
เอาให้อาจารย์เติงเอาเลย เราก็ใส่ตะข่ายไปสองรอบเลยเนาะ
แมน
รอบอ่าตอนเย็นเมื่อวานแล้วก็รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นวันนี้อีกนะครับเอาอาจารย์เติงเลือกเอาเลย
แม่เลือกให้คุณย่าเลย
อ่าจะเอาขึ้นให้ป้าด้วยนะ
แมน
อ้าวแบ่งกันครับผม
เพราะว่าคุณย่าสาวตาดำกระโดนโดนขึ้นไปหาเถื่อได้ของฝากผู้หลายจึงได้ขึ้นไปหาเพิ่น
นี่แต่ตัวน้อยเนาะ
อ้าวปลาดุกให้อาจารย์เติงเลยปลาดุกเราเหลืออยู่ เอาเลยอาจารย์เติงปลาดุกนะ เอามือเจียวเลย
ไปสิกินแบบใดก็เลือกเอาได้ตามใจจ้า
เมื่อคืนนี้พี่ชายใส่เบ็ดก็ได้ประมาณเอ่อ สี่ห้าตัวพอดีปลาดุกนะมีตัวใหญ่นะครับ
แม่
ตัวน้อยนะ
พี่ชายบรินี้ก็ใส่ฝั่งโน้นทางเถียงปู่คุณนะ เราไปใส่หลังเถียงนาแล้วเมื่อคืน
แม่จ้า
ได้ปลาดุกไปหกตัวนะครับเมื่อคืนนะ อ้าวแบ่งเลยนะครับ
ปลาตาย
เอาหญ้าออกหมดหรือยังตะข่ายเรา
โอ้
<laughs>
สาวตาดำสิไปวอนคนมาดึงอันหญ้าออกอยู่นี่
จะลงใส่อีกรอบนึงนะครับ
เบิ่งผู้
เอาไว้ดูพรุ่งนี้เช้าเด้
มีแต่หญ้าก้านป้องอุ้ยเต็มอาหญ้า
น่าจะยังใส่ตะข่ายได้อยู่ประมาณสองวันนะครับถ้าฝนไม่ตกน้ำลดไม่ได้กินปลานะครับ
แม่น
น้ำขึ้นให้รีบตักเด้ช่วงนี้
อย่าเฝ้าเบื่อเด้อสาวตาดำกับบอลนี่ยามปลาหันเด้อ
<laughs> โอ้ได้แค่สามวันนี้แหละใส่ตะข่ายนะนอกนั้นก็น้ำแห้ง
สาวตาดำน่ะเสียสละเลยเด้เพราะว่าช่วงนี้มีป้าแล้วก็เอ้าแต่ป้าเจนบ่ได้ไปหาคนเฮ็ดละโงกอยากแท้อยากว่าก็บ่ได้ไปหาเฮ็ดละโงกนะ
<laughs> เห็นแล้วโง่กับประธานชาวบ้านนะครับชาวบ้านเยอะนะครับในภูเขานะ
นี่
เอา ได้คนละหนึ่งถุงใหญ่
เอา
เอาแม่จะเติ้งเอามือเลย
บ่เฮ็ดดอกบัวเพียงไว้ดีบ่
เอาเลยเอาเลยพรุ่งนี้สิใส่อีกอยู่ เอามือให้หมดเลย <laughs> แบ่งครึ่งกันเลยกับป้านะ ของเรายังเหลืออยู่เนาะ
แม่นจ้า
คิงเลยสุ
ยังแช่น้ำไว้อยู่นะครับ
เกี่ยวเด้อ
ปลาเค็งมีตัวใหญ่ๆเด้อรอบนี้นะ
กินกับเกี่ยวนะ
มีแต่ไซส์งามๆนะครับ โอ้ แม่บอกกินปลาบ่เย็นนี้
นี่
กินปลาบ่
นี่
<laughs> แม่ก็อ่อมปูนาเนาะ
สิเว้าให้ฟังบ่ละนี่ แม่นั่น ไปเอาซีนงัวมาแลกโลดบ่ได้ยอมเอาปลาให้
บอ
อันกินอันซีนงัวเด้เพราะว่าแม่บ่กินซีนกินแต่ปลาแม่นะ
กินปลานะครับ บอลนี่ว่าจะแกงเห็ดปวกที่เราไปหาตอนเที่ยงนะ
แน่
บอลนี่กับของงดปลานะครับผมเย็นนี้
จ้า
ให้อาจารย์เติงแล้วก็ไปฝากป้า ส่วนเราค่อยกินปลาพรุ่งนี้เช้าพุ่นละ
โอเค
จะลงใส่ตะข่ายอีกรอบนึงไอ้หนึ่งถุงใหญ่
ในการขอบคุณหลาย
โอเค
ไปไปเมื่อ
โอเค
ๆมื่น
กลับบ้านมาหาเห็ดอยู่เห็ดกินได้ค่ะ
มื่นจังมามาเอาไหม
อ้าวพรุ่งนี้เจอกันอีกกินกาแฟตอนเช้าดูตะข่ายดักปลาต่อนะครับ เอาเสียหญ้าเสียหรือยังฝั่งนี้
กำลังจ้า
โอ้ยมีแต่หญ้านะครับผมดูใกล้ๆนี่ อันนี้ใส่บ่ได้เด้อนะครับผมต้องเคลียร์หญ้าออกให้หมดนะครับผม โอ้ย ไป เอาไปฝากคุณย่าก่อนไป
ไปไป
อันนี้ข้ามค่อยใส่ก็ได้ บอลนี่โบยาก มีแบตเตอรี่อยู่ไม่กลัวนะครับ ฝนก็น่าจะตกทั้งคืนครับผมตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะ ตกยิบยิบยับยับนะครับ น่าจะตกถึง อีกสองวันพุละพายุเข้านะครับอุ้ยมืดครึ้มเลย
สาวตาดำก็ว่าสิมาแกงเห็ดจ้าเพราะว่าบ่าวละนี่เพิ่นบ่คิดอยากกินปลาเด้ ตอนนี้เพิ่นกา โง่ลงไปใส่มองอีกแล้วหากะมาแต่เอาปลาไปส่งคุณย่าส่วนพ่อกับแม่ก็กลับบ้านจ้า เพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยสบายอยู่เด็กบ่ได้อากาศเริ่มเย็นเลย เมื่อวานซื้อนี่เพิ่นก็ไปตึกสะดุ้งเอาแท้เอาว่าเด้ อันนี้เห็ดปวกสาวตาดำเห็นอยู่ที่ ว่างที่สาวตาดำไปเอาหมากเดือกับบ่าวละนี่นี่พอดีได้หมอแกงหนึ่งดิ สาวตาดำก็สิขูดตีนเลยกะแกงจ้า เดี๋ยวขูดตีนเห็ดก่อนขูดเอาขี้ดินออกจ้า นี่ พอสิได้หลายๆก็บ่ได้หลายเพราะว่าเข้าเจ้าหาก่อน เบิ่ง เห็ดปวกอยู่นี่ดอกบ่ใหญ่คืออยู่บ้านสาวตาดำเด้บ่คืออยู่ลาวอยู่ลาวนะดอกเห็ดปวกนี่ดอกใหญ่ก้านใหญ่คักคือหยังนี่ อันนี้สาวตาดำขูดตีนแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเอามาล้างเด้ นี่ตักน้ำลงไป อันนี้น่าจะเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเพราะว่าเห็ดปวกมันเป็นดอกน้อยๆเรียวๆ เบิ่งนี่ คันได้หลายๆคือสิคักสาวตาดำว่ะ อันนี้สาวตาดำก็ล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้านี่สะอาดสะอ้านคักปานหยังตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสาวตาดำตำหมักเผ็ดกับข้าวเบื่อก่อน เสียดายแต่บ่มีใบยะนางจักสองสามใบเด้ เพราะว่าแกงเห็ดสาวตาดำมักใส่ใบยะนางจักน้อยหนึ่งเพื่อความแซ่บ นี่จ้าแกงเห็ดปวกสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผักสไลด์กับผักนางตู่ผักสไลด์ใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีรสชาติขมๆเนี่ยจักหน่อยเวลาสดน้ำเข้าไปนะอุ้ยแซ่บคักปานหยัง ยังบ่แล้วอยู่บ่น้อบ่าวรันนี่ไปใส่มองน้อ แกงเห็ดก็บ่ยากเด้จ้านี่หม้อผดแล้วก็เอาหมักเผ็ดกับข้าวเบื่อที่เราตำลงไปเลย บัดนี้ก็ใส่เห็ดปวกลงไปเลยจ้า นี่ โอ้ยพอดีได้หม้อน้อยหนึ่ง ให้เห็ดปวกสุกจักหน่อยจังค่อยทิ่มผักลงนำหลัง เห็ดสุกแล้วก็เอาผักลงไปเลยจ้า นี่ ผักที่สาวตาดำเตรียมไว้ก็มี ผักสไลด์แล้วก็ ผักนางตูนี่ บัดนี้ก็ปรุงเลย ใส่ปลาแดกปลาแดกนี่ก็ใส่ปลาแดกสุกเด้ ใส่แป้งนัวน้อยหนึ่ง มาเยอะมาเยอะแกงเห็ดสุกแล้วเด้อบ่าวรันนี่
เสร็จแล้วป่ะ
จ้า
โอเค
มาไหว้ไหว้ไหว้กินข้าวกินน้ำนอนจ้า
มีอะไรกินบ้างเอ่ย
แกงเห็ดกับอู้กับปูแม่จ้า
โอ้ อ่อมปูนานะครับ
แม่
หลายอยู่บ่
บ่คือกันกับสาวตาดำเห็ดดิ
อ๋อ
แม่สิใส่ข้าวเบื่อนำบ่าวรันนี่
เนาะ แม่จะเป็นเหลวๆเนาะ
แม่น
สาวตาดำทำจะเป็นก้อนๆนะครับ
แม่นจ้า
ไหนๆแกงเห็ดเรา
นี่
โอ้โห ไปจัดเลย ถ้าซื้อน่ะร้อยหนึ่งเลยนะ
แม่น
<laughs> แพงมากนะครับผม
อันนี้หันลุงหนุ่มเก็บหันกระตาเป้หนึ่งแต่สาวตาดำไปทานตอนเที่ยงหันประมาณสามสิบดอกคือเห็ดนี่ล่ะ
บ่ โอ้ ไปหิวข้าวแล้วครับผม
ไป
มีสองเมนูเนาะ
แม่น
ไอ้ บอลนี่ยังใส่ตาข่ายไม่เสร็จเลย
ยังจากอัน
อีกหนึ่งอัน
กินข้าวแล้วจังลงใส่ไหม
ไป พร้อมครับผม มาครับผมทานข้าวเย็นด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เมนูบ้านๆวันนี้
<laughs>
หาปลาแต่ได้กินเห็ดแกงเห็ดปวก
แม่น <laughs> เบิ่งซิมนี่ก่อน
โอ้ อันนี้ก็ไปเจอดูบังเอิญเนาะ
มันจ้าอื้อหือ
อืมนัวเนาะ อยู่ลาวออกหรือยัง
อยู่ลาวนะสาวตาดำนะย่านแต่กลับบ้านบ่ทันเด้บ่ล่ะนี่
บ่
แม่นเพราะว่าเฮ็ดมันก็สิออกไล่หลังกันนี่แหละ
เมโทรมาบอกว่าเห็ดปวกออกตอนไหนก็
อื้อหือ
เก็บของไปตอนนั้นเลย <laughs> เพราะว่าสาวดำบอกว่าดอกใหญ่นะครับผม
แม่น
บรินี้ก็อยากเก็บเห็ดอยู่นะ กลับบ้านไม่เกินสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว
บ่โดนจ้า
ยากตรงเก็บของนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวลืมของนะครับ
อื้อหือ
อ่อมปูนาแต่ไม่มีผักเลย
แซ่บ
ผมอยากกินกับ
<laughs>
ถ้ากินกับผักกาดซอยนะโอ้ยแซ่บอะเด้อ
แม่น อื้อหือ
คักคัก แซ่บอะไร ถึงว่าทำไมถึงแพงนะครับเห็ดปวกมันจะมีความหวานเนาะ
แม่นหวานหอมคัก พอ